ดีครับดี
เดบิวต์เดบิวต์
จังหวะดีด้วยจังหวะดี
ตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
ยิงปุ๊บรับปั๊บ
ทำไมวันนี้แบบรู้สึกเส้นตื้น
รู้ว่าต้องลดอ่ะ
ได้ยินทุกวันอ่ะตอนนี้
รู้ว่าต้องลด
ไปไหนก็เปิดเพลงเลยยินเวฟอะตอนข่าวว่าปอเสีย เปิดแด่เธอที่รัก ไม่เคยเงี้ยเปิดโคตรบิ้วอ่ะเออ พี่พี่เป็นแฟนคลับพี่น้ำตา ตายตรงนั้นอ่ะ
ร่วงแน่
สงสารเนาะ
เศร้าเหรอคะเป็นคนขอใช่ไหมคะเพลงนี้ อ๋อ นึกว่า
เป็นแฟนคลับพี่ปอ
เหมือนจะไปหาเรื่องเขาหรือเปล่า
เพลงเศร้า
เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้วคิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเจอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉันกับใจ ที่มันแทบสลาย เธอทนทุกข์ใจ ทรมานปวดร้าวแค่ไหนปวดร้าวมาเท่าไรฉันไม่เคยรู้เลย เธอซ่อนน้ำตาไว้ข้างในไม่ให้ใครเห็นเธอเข้มแข็งอย่างนั้น ทั้งหมดเพื่อฉัน ฉันเพิ่งได้รับรู้ความจริงที่เป็น ที่เธอแอบเก็บไว้ ฉันเพิ่งรู้เมื่อวันที่เธอจากไป มันสายไปเหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้วคิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเจอ กลับมีเหลือเพียงตัวฉันกับใจ ที่มันแทบสลายใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อคิดถึงเธอตลอดไป
วันนี้ photograph ต้องมานะคะ photograph นะคะ
เข้าไหนวะ
ฉันไม่เคยลืมสั ภาพนั้นที่เธอกอดฉันและพูดว่ารักกันเท่าชีวิตของเธอ ฉันจำได้ดีคำสุดท้ายที่ฉันได้ยินคือพรุ่งนี้เจอกัน เราจะเจอกัน ฉันเพิ่งรู้ว่าเพียงหนึ่งคำร่ำลา ที่เธอเอ่ยกับฉัน และพรุ่งนี้ที่เธอสัญญาต่อกัน มันไม่มีเหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้วคิดถึงเธอมากมายเท่าไรก็ไม่มีวันได้พบเจอ กลับไม่เหลือเพียงตัวฉันกับใจ ที่มันแทบสลาย ใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อคิดถึงเธอตลอดไป กับเธอสักวินาที ขอให้ฉันได้มองแววตาสุดท้ายของเธอคนดี ยอมทั้งนั้นแค่เพียงให้ฉันได้กอดเธอเอาไว้ตรงนี้จะย้ำเตือนกับเธอว่ารักเธอจนนาทีสุดท้าย เสียใจ ร้องร้องเท่าไรเธอก็ไม่มีวันหวนคืนมีเพียงฉันที่บอบช้ำกับใจ ที่ มันแทบสลาย ใช้ชีวิตทุกวันที่มีเพื่อรักแค่เธอ ตลอดไป แด่เธอที่รู้ ขอพักเบรกสิบห้านาทีนะคะ เจอกันเบรกหน้าค่ะ
โอ้มุ้งมิ้งมาก ฟูจิใช่ไหมฟูจิ มุ้งมิ้งอ่ะ ยอม
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ร้องเพลงว่าร้องเพลงว่า
ติแม่น Good boy มาก Good boy
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
ถั่วไหมครับ
เอาเลยครับพี่ขอบคุณครับพี่ ขออนุญาตชนครับพี่
ครับ